สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็จะมาคอนเฟิร์มฟุตบอลที่น่าเชียร์ครับกับเหล่ากูรูยูไนเต็ดที่มีหลายท่านอยู่แล้วนะครับดังนั้นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับแม่วันนี้ชอบการหมุนตัวเปิดตัวมากนะครับเอาประเด็นค่ำคืนวันศุกร์ครับคู่ที่ผมเลือกมาคอนเฟิร์มครับไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ากัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นนัดที่สองของฤดูกาลครับเวโรนาจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าอินเตอร์มิลานเวโรนาได้ออกสตาร์ทด้วยการแพ้คาบ้านให้กับซาสซูโอโลมาสองต่อสามนะครับแถมปัญหาคืนวันนี้มิดฟิลด์ตัวหลักอย่างมิเกลเวโลโซติดโทษแบนด้วยครับไปโดนใบแดงจากเกมแรกตัวหลักเหมือนเดิมนะครับมัตเตียซักคายี่ครับที่ซัดสองประตูในเกมแรกแอนโทนินบารักข้างหน้าเป็นนิโคล่าคาลินิชนะครับฝั่งของแชมป์เก่าอินเตอร์มิลานยังคงยอดเยี่ยมครับออกสตาร์ทด้วยการเปิดบ้านถล่มเจนัวไป สี่ศูนย์ ครับทั้งที่ตัวหลักยังไม่พร้อมหลายคนนะครับคริสเซนอีริกเซนโรเบโตกายาดินีอเล็กซิสซานเชสยังลงไม่ได้แถมโรเบลูลูกากูย้ายไปแล้วนะครับแต่ว่าพวกตัวใหม่ครับฮาคานชันฮาโนกรูเอดินเชโกก็ลงสนามนัดแรกในลีกก็ยิงประตูให้กับอินเตอร์ได้เลยนะครับแถมตัวที่เหลืออย่างมาเซโลโบรเซวิชอีวานเปริซิชสเตฟานโนเซนซี่ก็ยังเล่นได้ดีครับฤดูกาลที่แล้วอินเตอร์ก็ชนะไปกลับนะครับดังนั้นดูแล้วผมมองว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะแม้ว่ามาเยือนแต่อินเตอร์ดีกว่าครับจะบุกมาชนะแน่ไปลุ้นประตูที่สองนะครับคอนเฟิร์มไปที่อินเตอร์มิลานในค่ำคืนนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮท่านนี้มาแล้วครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลละหนึ่งคู่เน้นๆเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะฮะโดยที่หนึ่งคู่เนี่ยเลือกมาจากคู่ดึกหน่อยนะฮะตีสามสิบห้าเราไปดูลาลิก้าสเปนกันครับไปที่เมสตายาสเตเดียมครับบาเลนเซียทีมอันดับหกจะเปิดบ้านเจอกับทางเดปอร์ติโวอาราเบสทีมอันดับสิบเก้านะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับบาเลนเซียใช้ได้เลยนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางกรานาดามาในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางอาราเบสเนี่ยชนะสองแพ้สามครับล่าสุดแพ้กับทางมายอร์กามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับบาเลนเซียข้างหลังวันนี้จะมีทางกาเบรียลปาลิสต้าครับตรงกลางจะมีทางดานิเอลวาสหน้าเป้าก็จะเป็นทางมักซิมิเลียโนโกเมสนะครับส่วนทางอาราเบสเนี่ยจะมีทางซิโมนาบาโรครับในแนวรับครับตรงกลางจะมีโตมัสปีน่าและหน้าเป้าจะเป็นตัวเก่งครับโคเซลูครับก็ต้องบอกว่าบาเลนเซียฟอร์มแจ่มนะครับเปิดมาสองเกมเนี่ยยังไม่มีแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เหนือชั้นกว่าชัดเจนทั้งชื่อชั้นแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะฮะต้องมาเจอกับอาราเบสที่อาการกำลังหนักครับแพ้มาสองเกมติดๆนะครับเกมรับเนี่ยคือจุดอ่อนจุดสลบเลยนะครับสองเกมเนี่ยโดนไปห้าประตูเพราะฉะนั้นดูแล้วบาเลนเซียเล่นในบ้านฟอร์มแบบนี้สมควรจะผ่านทางอาราเบสให้ได้ครับผมมองว่าคู่นี้ บาเลนเซียเนี่ยจะเชือดนิ่มๆครับเอาชนะทางเดปอร์ติโวอาราเบสได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกกันเนี่ยก็มาที่ช่องนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีอะไรอัปเดตให้คุณได้สนุกกันได้ทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ต้าพายเฮไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะเจอกันที่เคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะแล้วก็ติดตามมาได้ในทุกช่องทางนะครับกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเอาวันนี้พาไปดูที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่เวลาตีหนึ่งครึ่งนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะพบกับฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์เนี่ยนะเปิดฤดูกาลสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเรียกว่าฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นนะแถมในซูเปอร์คัพก็ไปแพ้ไบเยิร์นมิวนิกด้วยส่วนฮอฟเฟนไฮม์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งก็ฟอร์มใช้ได้ไม่แพ้ใครนะครับ head to head พวกเขาก็ดีกว่าดอร์ทมุนด์นะฮอฟเฟนไฮม์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดที่เจอกับดอร์ทมุนด์โดยตรงนะครับ ดูตัวเล่นกันดอร์ทมุนด์วันนี้มานูเอลคันชีจูดเบลลิงแฮมมามูดดาฮูดมาโก้รอยส์เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์พวกนี้พร้อมทั้งหมดนะครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับเควินโฟกอันเจโลสติลเลอร์และอังเดรครามาริชก็เป็นตัวหลักของพวกเขาเช่นเดียวกันในการมาเยือนดอร์ทมุนด์นะคู่นี้วันนี้ดอร์ทมุนด์บังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆจะเสมอตัวเออเรียกว่านอนดึกกันฟรีว่างั้นเถอะแต่ถ้าสองประตูขึ้นไปเนี่ยแฟนๆยิ้มหวานแบบโอ้โหเพื่อนให้เลี้ยงอะไรก็เลี้ยงได้เลยอะไรแบบนี้นะซึ่งนำดูแล้วโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองมีสูงเลยอยู่ที่ประตูจะทะลุถึงสองลูกไหมซึ่งดูแล้วก็มีโอกาสอยู่นะหนึ่งประตูกับสามแต้มน่าจะอยู่ที่เจ้าถิ่นนะเพราะนั้นลุ้นประตูขาดกันละกันนะครับวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อ่ะก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะรวมไปถึงในทุกๆช่องทางการติดตามเรากูรูยูไนเต็ดและเจอกันทุกวันนะครับกับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ